อืมวันนี้อากาศดีจังเลย
วันนี้อากาศดีจังเลย เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนละกัน
เดี๋ยวขอไป อะไรวะทำฟาร์มก่อนดีกว่า
อืมอาบน้ำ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 
แต่ว่าทำฟาร์มอยู่ที่ไหนวะ ทำฟาร์มอยู่ที่ไหนวะ
โอ้
เออตรงนี้ดีกว่า
ย โอ้ยเย็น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  โอเคเดี๋ยวขี้
เจอใครขี้ก็ไม่รู้วะ
เอ้ย
จริงๆอะ
เฮ้ย
โอเค ทำงานทำงานทำงานอ๋อ
เฮ้ยโต๊ะลอย
แล้วผมเสร็จแล้ว
เฮ้ยโต๊ะลอยได้นี่มันสมจริงจริงจริง
โอเค
เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บ
ไปขุดเนื้อก่อนดีกว่าหรือว่าจะทำอะไรดี
อืมเดี๋ยวนั่งกินกาแฟสักนิดนึงก่อน อ้า สดชื่น
เนี่ยใครแม่ง มาวางถังแก๊สแถวนี้วะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรนะ
เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
อืมใครแม่งวะมาอยู่ตรงนั้นอ่ะเอ้ยจะเอาเงินเหรอจะเอาเงินเหรอ
ขอตังค์หน่อยครับ ขอขอตังค์หน่อยครับผมไม่มีตังค์ไปซื้อข้าวกินครับ
<laughs> ผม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 ไม่ให้หรอกครับ
เฮ้ย คุณไม่ให้ผมเหรอ เฮ้ย
ไม่ครับผมไม่ให้ครับเพราะผมไม่มีเงินเหมือนกันเฮ้ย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 
เอาตังค์มาให้หมดครับเอาตังค์มาให้หมด
ผมไม่มีตังค์ครับแต่ผมมีปืนนะครับ
ผมก็มีปืนผมก็มีปืนนะครับ
โอโอเคโอเคเดี๋ยวผมให้ตังค์นะครับ
เอาตังค์
อ๋อ
เอ้ยหยุดมากลับมากลับมากลับมาเอ้ย
ไม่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 กลับไม่กลับไม่กลับไม่ครับไม่กลับไม่กลับ
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้าวเหี้ย หนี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 
เอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยหาที่แอบหาที่แอบ อ้า
เป็นไง
ตายแล้ว โอเคโอเคผมยอมให้ก็ได้
นี่สมจริงเลยวะ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะนี่วะนี่มึงอยู่ไหน
โอเคครับเดี๋ยวผมให้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมให้ก็ได้ครับ
ออกมาเลยครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยละครหรืออะไรอ่ะละครหรือสตรีทไฟเตอร์วะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ขอมันๆเลย
เทคสอง
เอ็งไล่ยิงเขาเลย
โอเคได้
เอ็งไล่ยิงเขาเลย ไล่ยิงเขาเลย
ได้
แต่มันโจรนี่หว่าอ้าย
ยังไม่ได้ไล่ยิงเลย
เอ็งไล่ยิงแบบยิงไม่โดนอ่ะ
เออได้ได้ คนดูเขารู้กันหมดแล้ว
ไอ้นั่นมันโจรนี่หว่าว้าหนี เออป๊อปป๊อปป๊อปขึ้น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 
เยอะ
หาปืนหาปืนหาปืน มันขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ตกตกตายขาหักตาย
ใครว่าตกใจเดี๋ยวลงไปก่อน ตกก็ไม่มีดิไอ้ มันมันโจรนี่หว่าแอบแอบแอบเข้าบ้านโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้านโจร
ขโมยโจร
เข้าบ้านโจรเข้าบ้านโจรเข้าบ้าน
ขโมยขโมยบ้านกู เฮ้ย กูจะขโมยตังค์มึงแต่มึงมาขโมยบ้านกู มีใครขี้อยู่ป่าวะ เออก็บ้านกูใช่ป่ะไม่มีใครหรอก โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน ห้องนอนไม่มี
อืม
ไม่มีไม่มี เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่มี
ไม่มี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 
เสียงใครวะอยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็นเหรอ
ไม่มี
เฮ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ไก่
เฮ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ย
ไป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 
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว เฮ้ย
ไปเจอปืนเจอปืนเก็บปืนเก็บปืน
เก็บปืนเก็บปืน
เอาตายจบ
เก็บปืนจบบริบูรณ์
จบจบจบ จบบริบูรณ์กด เอฟ สิบสอง
เอ้จบแค่นี้
โอเคจบแล้ว
จบจบ